ดูกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมรถเก๋งเจอกับฝูงควาย
อืม
พอรถเก๋งพุ่งชนฝูงควายกลางดึกเนี่ยรถจะเป็นยังไงคนจะเป็นยังไงควายจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะเมื่อคืนเลยเกิดประมาณสัก
ครับ
ตีหนึ่งครึ่ง โดยตำรวจสภ.เมืองนครนายกเนี่ยได้รับแจ้งเหตุนะคะบอกว่ามีรถเก๋งชนควายได้รับบาดเจ็บ2ตัวจุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณถนนสายประตูน้ำฝั่งขวาหน้าศาลเจ้าบ่อนกลางที่หมู่3ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองนครนายกค่ะ แล้วพอไปถึงก็เจอกับ10 เอกปิยพงษ์เมืองอัมพันธ์อายุ30ปี10 เอกปิยพงษ์เนี่ยคือคนที่ขับรถเก๋งโตโยต้าสีขาวทะเบียนกไก่คควาย
ก็ขับมาทางตรงเนี่ยแหละครับ แล้วก็ มาเจออีกทีควายออกมาตรงเนี้ยโขงหนึ่ง
9030 นครนายกเนี่ยนะคะ
แล้วก็ชน
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะผมก็กำลังขับรถกลับบ้านอ่ะพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุมันมืดอ่ะ ตีหนึ่งอ่ะเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะ
ครับ
แล้วก็เลยชนกับฝูงควายที่กำลังเดินข้ามถนนโอ้โหคุณผู้ชมดูสิหน้ารถนี่ยับเลยนะคะแล้วตอนพุ่งชนเนี่ยควายมันก็ตกใจไงมันก็วิ่งกระเจิงหนีไปแต่มันมีอยู่2ตัวนอนอยู่ด้วยกันเป็นตัวผู้แล้วเจ็บค่ะเพราะว่าขาหักทั้ง2ตัวเลยส่วนรถก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไหมถุงลมเนี่ยแอร์แบ็กทำงานเลยนะคะเสียหายทั้งคันส่วนเจ้าตัวคือ10 เอกปิยพงศ์คนขับรถเนี่ยก็มีบาดแผลคือปากแตกเพราะว่าตอนชนแรงมันกระแทกแล้วตรงบริเวณปากมันไปกระแทกกับพวงมาลัยข้างหน้าด้วยนะคะเอาฟังเสียงผู้ประสบเหตุหน่อยค่ะ
ก็ขับมาทางตรงเนี่ยแหละครับแล้วก็มาเจออีกทีก็ควายออกมาตรงเนี้ยโขงหนึ่ง แล้วก็ชนเลยไม่คิดชนตึมแล้วก็ควายเดินเดินเดินไปทางเนี้ยครับ หลุดไปแล้วก็เจ็บ
คือควายข้ามฝั่งถนนมาครับ
ใช่แล้วก็ยืนควายเนี่ยข้ามฝั่งถนนมาจะข้ามไปฝั่งนู้น แต่มันมืดแล้วไม่มีไฟแล้ว ไฟไม่มีแล้ว ไฟตรงเนี้ยไม่มี
คร่าวๆประมาณกี่ตัวครับที่เห็น
คร่าวๆประมาณ10ตัวได้
มันก็มืดด้วยอ่ะคุณแล้วควายมันก็ตัวสีดำๆอ่ะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะคะ
ครับ อา เนี่ยครับดูสิครับ
เนี่ย ชาวบ้านเนี่ยนะเขาออกมาดูเขาก็ช่วยกันตามหาอ้าวใครเป็นเจ้าของควายล่ะจนไปรู้ว่าเจ้าของควายเนี่ยคือตาวิกุลสุขสมอายุ70ปีคุณตาวิกุลก็บอกว่าอ๋อควายเนี่ยเป็นของตาเองเลี้ยงเอาไว้15ตัวแล้วทุกวันเนี่ยนะก็จะเอาควายทั้งหมดเนี่ยมากินหญ้าแล้วก็เอาเข้าคอกไปตอน6 โมงเย็นของทุกวันแล้วตาเองก็ไม่รู้นะว่าเจ้าควายพวกนี้มันหลุดมาตอนไหนอ่ะจนตอนกลางคืนนะคะมีคนไปตามตา ไปตามคุณตาตอนตี 2อ่ะ
ครับ
คุณตามาดูหน่อยซิว่าใช่ควายของตาไหมพอตาไปดูที่คอกเท่านั้นแหละอ้าวควายหายไปจริงๆด้วย
หลุดไปแล้ว
ใช่แล้วคุณตาบอกว่าเดี๋ยวตาจะชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถก็คือ11
เออ
ปิยพงศ์หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีการประสานไปยังปศุสัตว์จังหวัดนครนายกจะส่งควายทั้ง2ตัวที่มันบาดเจ็บเนี่ยที่ขาหักเนี่ยนะเอาไปรักษาต่อไปนะคะ
ต้องขอบคุณคุณลุงคุณตาคนนี้ที่ยอมรับนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าของไม่ค่อยออกมายอมรับไม่อยากเสียเงินจ่ายให้กับรถที่ชนเข้าไป
ก็เนี่ยดูมูลค่าต้องจ่ายกับฝูงควายทั้งหมด
อืม นั่นสิครับ
15 ตัวนะ
นะครับ